I can't, I can't, I can't, I can't stay, stay.
เนี่ยมันแบบว่าเราเสียบสมมติ
ต้องทำท่าหมุน บราโว วันนี้เนี่ยไมค์ก็คือด้วยความที่ว่าไม่เคยจับเงินล้านมาก่อน เคยมีใครหลายคนที่บอกว่าคนที่ชอบเอาสิ่งของหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นรถผัวหรือเมียหรืออะไรก็แล้วแต่มาอวดใน Facebook เนี่ย มักจะไม่ได้สิ่งนั้นอย่างจริง ๆ หรือไม่ได้มีความสุขกับสิ่งนั้นอย่างจริง ๆ แต่ ไม่ใช่ว่ากูจะได้มาจับเงินล้านทุกวันนะฮะใช่ปะ
No.
ไม่ใช่ว่าจะได้จับเงินล้านทุกวัน แต่ทีนี้เราไม่มีใครได้จับเงินล้านทุกวันหรอกวันนี้ก็เลยจะเหมือนแบบจะมาสร้าง inspiration ให้กับคนที่ตั้งเป้าว่าอยากจะมีเงินมีรถทำความฝันให้เป็นจริงสักครั้ง วันนี้ไม่จับประเด็นเรื่องเงินล้านครับ เงินล้านเนี่ยแบงค์พันใหม่เนี่ยมันมีความกว้างที่ 7.2 เซนติเมตรครับ แล้วก็มีความยาวถึง 16.2 เซนติเมตรเช่นกัน ไอ้เจ้าตัวแบงค์พันเนี่ยแบงค์หนึ่งเนี่ยจะมีน้ำหนักประมาณ 1.008 กรัมเท่านั้น เพราะฉะนั้นแบงค์ใบเดียวเนี่ยจะมี 1 กรัมกว่าๆ ถ้ามันจะเป็น 1 ล้านบาทเนี่ยมันก็จะหนักถึง 1 กิโลกรัมเลยทีเดียวครับเพื่อนๆ ซึ่งนี่เป็นข้อมูลทางกายภาพของผม ส่วนกลิ่นนั้น กลิ่นมันก็คงจะเหมือนแบบแบงค์พันทั่วไปตามที่เราจ่ายตลาด หลายคนบอกว่านะครับต้นทุนบ้านเราไม่เท่ากัน บ้านเขารวย บ้านเราจน เขามีอาชีพที่ดีกว่า หรือแบบเงินเดือนเขาเยอะอะไรเงี้ย จริง ๆ แล้วมันไม่เกี่ยวกันฮะ มันไม่เกี่ยวกันเลย ไปเจอ การเก็บเงินอยู่วิธีหนึ่ง เขาเป็นวิธีของคนจีน เขาจะแบ่งเงินเป็น 5 ส่วนด้วยกัน สมมุติว่าเราได้เงินเดือนมา ก้อนก้อนหนึ่งใช่ไหม เราก็จะหั่นออกเป็น 5 ส่วนเลย มันจะมีค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน มันจะมีค่าใช้จ่ายเพื่อสร้างสัมพันธ์คือ หรือว่าเรียกว่าสังคมนั่นเองเพื่อแบบ make friend make สังคม อันที่ 3 คือเงินสำหรับการเรียนรู้ฮะ เพราะว่าชีวิตเราทุกไม่ว่าจะเกิดแก่เจ็บตายหรือใกล้ตายแก่แค่ไหนยังไงก็ต้องเรียนรู้ตลอดเวลา 4 นี่คือสำหรับเดินทางไปต่างประเทศหรือท่องเที่ยวนั่นเอง แล้วก็ 5 เนี่ยเป็นเงินที่ไว้ออมครับเพื่อนๆ ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ย ก็แล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของเราเลย เดี๋ยวผมจะยกเคสตัวอย่างของผมนะฮะ สมมุติว่าผมได้เงินมาก้อนหนึ่งเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยในส่วนตัวของผมแล้วผมจะหั่นครึ่งหนึ่งเลยปึ้ง 50% เนี่ยจะเก็บเป็นเงินเก็บเลยนะครับก็คือจะไม่ยุ่งกับมันจะปล่อยให้มันแบบ เย็นอยู่ในช่องฟรีซนะฮะก็คือปล่อยให้มันเย็นไปแล้วทีนี้มันก็จะเหลืออีก4ส่วนที่เราจะต้องรับผิดชอบฮะมันก็จะมีอะไรค่าใช้จ่ายประจำวันค่าเข้าสังคมการท่องเที่ยวแล้วก็เกี่ยวกับการศึกษาในที่นี้ผมคิดว่าการท่องเที่ยวของผมเนี่ยกับการศึกษาเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกันเคยมีคนบอกว่าต่อให้เราอ่านหนังสือมากเท่าไหร่อ่ะแต่ถ้าเกิดเราได้เดินไปแล้วก็เอาสองเท้าเราเนี่ยก้าวไปให้เห็นสิ่งนั้นจริงๆหรือได้สัมผัสกับสิ่งนั้นจริงๆเนี่ยมันเกิดการเรียนรู้มากกว่าฮะผมก็เลยให้การศึกษาและการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันก็คือให้ไปเลย 30% จาก 50% ตอนนี้อีก 30% เป็น 80% แล้วนะแล้วของผมก็เลย 20% ไอ้ 20% ที่เหลือเนี่ยมันก็คือการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็การเมคสังคมนั่นเองก็เลยแบ่งไปเป็น 10 10 อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าไลฟ์สไตล์ของใครไลฟ์สไตล์ของมันฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังจะมีเงินเหลือเก็บของการออมหรือส่วนใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเอามาแบ่งปันจัดสรรเขาเรียกอะไรให้เกิดการตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ด้วยแต่ก็ยังว่าครับถ้าเกิดว่าเราตั้งเป้าไว้แล้วแต่เราไม่ทำเลยเนี่ยมันก็จะแบบมันมีแค่ฝันแต่มันไม่สามารถจับฝันได้จริงแล้วการที่เราจะทำงานงกๆเป็นพนักงานประจำอย่างเดียวเนี่ยเพื่อรับเงินทางเดียวเนี่ยมันไม่ได้ชีวิตหนึ่งชีวิตของเราห้ามมีรายได้ทางเดียวฮะสมมุติว่ารายได้ทางเดียวของเราเนี่ยคือการขายก๋วยเตี๋ยวนะสมมุตินะแต่จู่ๆบังเอิญว่าเกิดอุบัติเหตุแขนที่ใช้ลวกเส้นเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุไปแล้วมันไม่สามารถใช้การได้อะการขายก๋วยเตี๋ยวของเราหรือรายได้ที่เรามีที่มันเป็นปัจจุบันที่มันมีตลอดอาจจะไม่ได้ทำง่ายเหมือนสมัยที่เราแบบมีแขนที่มันพร้อมอะเราอาจจะต้องหาอะไรอย่างอื่นทำเพื่อมาทดแทนซึ่งมันไม่เกิดแผนสำรองครับเขาก็เลยบอกว่าการใช้ชีวิตอย่างเราเนี่ยอย่างน้อยต้องมีช่องที่เงินไหลเข้าเป็น income เนี่ยอย่างน้อยสัก 2-3 ทางบ่อน้ำ3ทางเนี่ยหลักๆเลยก็คงจะเป็น salary นะก็คือเป็นเงินเดือนเราต้องจับอะไรก็ได้ที่มันแบบเป็นอาชีพที่มันเอาเงินมาให้เราเป็นรายเดือนก่อนแล้วหลังจากนั้นอันที่2อันที่3หรืออันที่4อันที่5ถ้าเกิดใครมีความสามารถที่จะหาได้เนี่ยมันก็เป็นแบบของเราแล้วไม่ว่าจะเป็นเล่นหุ้นธุรกิจออนไลน์นู่นนี่นั่นคือมันมีเยอะแยะไปหมดเคยมีคนคนหนึ่งพูดว่าเงินเนี่ยตกอยู่บนพื้นถนนตกอยู่ข้างทางเต็มเลยแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมองเห็นสิ่งนั้นให้มันเกิดเงินขึ้นมาได้สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่าเราอ่ะเป็นประชากรของโลกครับเราอย่ามัวแต่เอาเท้าของเราเนี่ยไปเหยียบย่ำแค่ในประเทศไทยหรือแค่ต่างจังหวัดเท่านั้นเราจงเอาเท้าทั้งสองข้างของเราเนี่ยไปเหยียบให้ทั่วทั้งโลกซะแล้วคุณจะรู้ว่าโลกเราแม่งโคตรกว้างใหญ่แค่ไหน แล้วเจอกัน
Commissioner.